ก่อนก็รู้สึกดีใจค่ะ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะสำหรับเฟิร์นที่ได้ยินคำว่าทัศนศาสตร์เอ้ยทัศนมาตรศาสตร์ใช่ค่ะ
มาศาสตร์
แล้วก็วันนี้ได้มาฟังก็รู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากๆเลย เพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น้องๆสำหรับใครที่กำลังแบบสนใจเกี่ยวกับเรื่องสายตา
ที่หลัง
เกี่ยวกับเรื่อง การมองเห็นต่างๆอะค่ะ ก็อยากให้ลองเข้ามาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก็เป็นอีกมหาลัยที่ เรียกได้ว่าเป็นมหาลัยชั้นนำเนาะแล้วก็สร้างบุคลากรดีๆออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วเฟิร์นว่ามันเป็นการร่วมมือที่แบบเห็นภาพแล้วเราเห็นผลชัดเจนอะว่าเขาสร้างมาแล้วเขามั่นใจว่ามีตลาดรองรับหลังจากคนที่เรียนอาชีพนี้จบแล้วก็สามารถมาประกอบอาชีพได้กับแว่นท็อปเจริญก็ได้
อืม
ฟิล์มมองยังไงบ้างว่ามันดียังไงการร่วมมือกันแบบเนี้ย
ก็อย่างที่เฟิร์นพูดไปตอนแรกแหละครับว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับเด็กๆหรือน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอนนี้เรียกได้ว่าขาดตลาดมากเพราะว่าตอนนี้ อย่างแว่นท็อปเจริญนะครับมีทั้งหมด 2,000 สาขาเนาะโดยประมาณนะครับแต่ว่าในแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ
นักทัศนมาตรเนี่ย ผลิตออกมาได้ในปีเพียงปีละ100กว่าท่านแต่ว่าคนไทยมี70กว่าล้านเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรายังขาดในตลาดแล้วทางแว่นท็อปเจริญก็พูดได้เลยว่าเขาบอกว่าถ้าเรียนจบมาก็คือมีงานทำอย่างแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมผมรู้สึกว่าเทคโนโลยีในสมัยเนี้ยมันทำให้ เราใช้สายตากันมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวแบบไม่ว่าจะไปถ่าย TikTok ส่งงานใดๆคือเราเพ่งมองใส่เพ่งใช้สายตาเพ่งมองจอในแต่ละวันผมว่ามันอย่างน้อยเกินแบบ4-5 ชั่วโมงมันผมรู้สึกว่าเราต้องการคนที่มีความรู้เนี่ยมาช่วยดูแลสายตาของพวกเราไม่ว่าจะเด็กหรือแบบหรือ คนสูงอายุก็ตามใช้โทรศัพท์มากขึ้น
เรียกว่าดวงตามันสำคัญเนาะ
กับการกับ
ถ้า
สำคัญ
ทุกคน
วันนี้เรามองเห็นแล้วพรุ่งนี้เรามันมืดดอกบอดไปมันจะรู้สึกยังไงผมว่ามันสำคัญมากนะ
ใช่เพราะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจค่ะ
อ่า
แหม ว่าจะไม่เล่นมุกนี้นะ
เลยต้องดูแลให้ดีใช่ไหมเลยต้องดูแลให้ดี
ใช่ก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ
อ่า
ดูแลดวงตานะครับ
อ่ะฝากหน่อยใครสนใจจากคอร์สนี้
ฝากใครสนใจอยากเรียน
ก็ตอนนี้นะครับทางใช่ครับก็เรียน6ปีนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตร่วมกับทางแว่นท็อปเจริญที่สาขาทัศนมาตรศาสตร์นะครับก็เรียน6ปีมีใบประกอบ
6 ปี
โรคศิลป์ ก็แล้วก็มีสถานที่ทำงานรองรับโดยทันทีเลย
ใช่
อ่า
เฟิร์น
ค่ะ
เฟิร์นฝากนิดนึงก็ได้ลูก
อ่าโอเคได้ค่ะก็เฟิร์นว่ามันเป็นอีกคณะหนึ่งนะคะที่หลายคนได้ยินแล้วอาจจะอยากรู้แหละว่าเอ๊ะมาศึกษาเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะซึ่งวันนี้เฟิร์นได้ฟังจากในงานแล้วอะค่ะก็จะรู้เลยว่ากว่าที่เขาจะตั้งคณะวิทยาลัยทัศนมาตรศาสตร์ขึ้นมาเนี่ยคือผ่านการคิดมาอย่างครอบคลุมแล้วว่ารวมถึงเนื้อหาที่เรียนไปเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ที่มาเรียนนะคะได้รับความรู้และสามารถไปประกอบอาชีพต่อได้แล้วก็ได้มาดูแลสุขภาพดวงตาของคนไทยอีกด้วยนะก็เป็นอีกหนึ่งคณะที่น่าสนใจแล้วเฟิร์นว่าน่าจะเป็น
ใครสนใจ
มีการเติบโตที่ดีมากๆในอนาคตเฟิร์นเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ถูกพูดถึงอย่างมากในอีกแบบ 2-3 ปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับวิทยาลัย ทัศนมาตรศาสตร์นะคะ ที่ทางแว่นท็อปเจริญร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
อ่ะ
ขอเข้าเรื่องดราม่า
กับดราม่าที่เกิด
กับ
ค่ะ
ขึ้นเนาะ
ใหม่ดาวิกาหนู
เจอ2 รอบเป็นดราม่าคนอื่นตลอดเลย
หนูพอจะทราบข่าวไหมลูกว่าเกิดอะไรขึ้นล่าสุด
<laughs> ทราบค่ะเราก็คุยกันค่ะก็เห็นค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกอ่ะกลับมาโดนอีกละ
ยังไงบ้าง
มันไม่ได้โดนหนูแบบตรงๆแล้วแต่ว่า ในแง่ที่
อ่ะเป็นเรื่องแป๊บนึงนะอ่ะปรับเสียงก่อนปรับแสงก่อนได้ไหมคะ เอาปรับไฟ อ่ะเริ่มค่ะโอเคค่ะใหม่
ค่ะ อ่ะก็คือ
ได้เห็นดราม่าแล้วเนาะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเราก็มีการให้กำลังใจกันค่ะก็อย่างที่บอกว่าเรามีผู้จัดการคนเดียวกันแล้วเราก็สนิทกันนะคะก็จะมีการแบบพูดคุยให้กำลังใจอะไรเงี้ยจริงๆตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าพี่ใหม่เนี่ยมีการแบบปิด account ไปแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรลูกพูดอะไรก็ได้อ่ะ
ยังไงดีคะ
อ่ะพูดได้เลยไม่
สวยอยู่เหมือนเดิม
<laughs> อ๋อสวยอยู่
เหมือนเดิม
สวยทุกไฟเนาะสวยทุกไฟโอเค
เออ
แล้วใหม่ว่าไงบ้างใหม่เครียดไหมใหม่
ใหม่ว่ายังไงบ้าง
นอยหรืออะไรยังไงไหมคะ
หนูว่าเรื่องเอาเป็นว่า หนูว่าไม่คงไม่มีใครรู้สึกดีหรอกค่ะถ้าเกิดว่าโดนแบบคนมาว่าเยอะๆเยอะๆอะเนาะแล้วก็หนูคงพูดแทนพี่ใหม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่า พี่ใหม่เขาเป็นคนที่ เจอกับเรื่องนี้โดยตรงแต่ในฐานะที่เราเป็นน้องสาวเขาอะค่ะเราก็มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกันมากกว่าว่าแบบเหมือนหนูอะมารู้ที่หลังว่าพี่ใหม่เขาปิดไปแป๊บนึงก็เลยเหมือนแบบถามว่าแม่โอเคไหมพี่ใหม่โอเคไหมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ที่
ก็ถาม
เฟิร์นได้เห็นข้อความที่มีคนเขาโพสต์ถึงเรื่องนี้ไหม
เห็นค่ะ
แล้วพอเราเห็นข้อความนั้นเรารู้สึกยังไง เอาแค่ความรู้สึกเรา
เอางี้หนูขอ พูดได้แค่ว่าหนูก็ไม่ทราบเจตนาของคนพิมพ์หรอกค่ะว่าเขาจะต้องการ
อะไร
อะไรยังไงหรือหนูก็ไม่รู้เนาะว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ก็ สิ่งที่เขาคิดก็คงเป็นความคิดของเขาที่อาจจะอยากมา ให้โดนใครสักคน <laughs> หนูอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะที่เขาจะ ใช้อินเทอร์เน็ตในการแบบวิจารณ์เรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็สะท้อนให้เห็นถึงแบบผลกระทบ หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า สุดท้ายแล้ว ก็ คือจะอ่าน จะเสพหรืออะไรก็อยากให้แบบมีสติกับการแบบเสพโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นเรื่องที่ ต่อให้เรารณรงค์กี่รอบกี่รอบอันนี้เฟิร์นแบบพูดกว้างๆนะคะกับสิ่งที่เฟิร์นเห็นแล้วสิ่งที่เฟิร์นรู้สึกกับเรื่องนี้อะค่ะต่อให้เราพยายามรณรงค์กันกี่รอบว่า อย่าใช้ cyberbully อะไรแบบเนี้ยค่ะแบบเวลาเราพิมพ์อะไรเราต้องแบบคิดถึงใจคนอื่นนะคะหนูก็เห็นรู้สึกว่ามันก็มีกลับมาเป็น loop เดิมที่
อืม
หลายคนที่ก็ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อทำร้ายคนอื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆที่เราคุยกันใหม่เขาเครียดไหมคะ
คือเรามอง
หนูไม่ได้คุยแบบ อะไรขนาดนั้นนะคะคือเพราะหนูมั่นใจว่าพี่ใหม่เขา เข้มแข็ง คือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกหรอกหนูว่าเนาะถ้ามีคนมาว่าพี่เยอะๆหนูว่าก็คงไม่มีใครแบบ <laughs> พี่เฉยๆใช่ไหมคะ
เฉย
อาจจะแบบโอเคได้เลยปิดหัวอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่า
เราไม่ชอบบูลลี่ใคร
หนูว่าเขาอาจจะ มันพี่ใหม่ก็คงรู้สึกเสียใจอยู่แล้วอะค่ะนะคะแต่ว่าก็เขาก็ได้ใช้เวลาในการแบบไป เขาเรียกว่าอะไรไปพักละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แต่ซึ่งหนูอะเชื่อมั่นอยู่แล้วว่ายังไงพี่ใหม่ก็คือ เขาจะกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรามองไหมว่าทำไมเขามีอคติกับคู่แบบอ่ะ หลายคนก็คิดว่าเป็นคู่เราอะนะหมายถึงคู่ใหม่กับคู่เฟิร์นอะไรเงี้ยเพราะว่าคู่จริงๆทุกคนก็แบบสามารถแบบ
อ๋อค่ะ
เป็นคู่อื่นได้เป็นยูริแบบเป็นได้หมดอะไรเงี้ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหมายถึงว่า ก็
เหมือนเขาตั้งแง่ไหมอะมองว่าแบบเหมือนว่าตั้งแง่อคติอะไรกับคู่เราไหมหรือยังไง
ก็อาจจะมั้งคะหนูว่าเหมือนมองมาภายนอกคนก็อาจจะ คิดว่าเรามันแบบ queerbaiting หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆอ่ะคนที่ มาตามเฟิร์นกับพี่ใหม่อะค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเราอะเป็นพี่น้องกันแล้วเฟิร์นว่าในขอบเขตของการที่เราแบบสนิทกันหรือแสดงออกอะเฟิร์นว่ามันก็อยู่ในขอบเขตที่มันพอดีนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบ หลอกแฟนๆหรืออะไรทั้งนั้นนะคะคืออย่างงานแฟนมีตที่เราจัดขึ้นก็ตามเราก็จัดเพื่อให้แฟนคลับของทั้งพี่ใหม่และของเฟิร์นได้มาแบบ enjoy moment ดีๆด้วยกันและใครที่ไปงานแฟนมีตในวันนั้นนะคะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่ได้เป็น moment แบบ <coughs> พยายามเป็นอย่างอื่นไปมากกว่าอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวฟิล์มเป็นห่วงไหมคะแบบเรา
อย่างเวลาเจออะไรห่วงไหมเออ
ส่งกำลังใจไหมเพราะเห็นก็แบบ
น่าเป็นห่วง
ห่วงเนาะเออ
เคยร่วมงานเคยอะไรกัน
แล้วมั้ง ก็เป็นห่วงแหละครับเป็นห่วงแหละพอรู้ข่าวมาเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ข่าววันนี้แหละเพราะว่า
เรารู้จักทั้งพี่ใหม่ทั้งเฟิร์น
ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าใน ต้องใช้คำว่าในสมัยนี้เราใช้โซเชียลมีเดียกันแบบ มันเหมือนมันกลายเป็นสารเตี้ยไปแล้วอะครับคืออยากบูลลี่ใครอยากพูดอะไรเราก็ พ่นพิษลงโซเชียลผมว่าก็ ก็อยากให้คิดถึงใจเขาใจเราอะถ้าเป็นเราโดนเราจะรู้สึกยังไง แล้วคนที่ไม่โดนเองก็คงพูดไม่ได้เต็มปากหรอกว่ามันจะรู้สึกยังไง ถ้าวันนี้คุณโดน ลุมบูลลี่หรือโดนสังคมประณามรวมกัน มากๆอ่ะผมว่าวันนั้นเราถึงจะเป็นคนที่รู้สึกเองว่าเอ้ยคนถูกกระทำเขารู้สึกไงนะ
อย่างเวลาที่เราเจอแบบว่าคอมเมนต์ที่มันไปในทางทิศทางลบแบบนี้เรารับมือยังไง
ก็ <coughs> เรา เสด็จขึ้นขอพูดก่อนกัน
อ่ะ อย่างผมอะครับก็ ส่วนตัวผมก็พยายามปล่อยผ่านแหล้วครับคนที่ไม่ชอบต่อให้เรา ดีแค่ไหนก็ตามเขาก็ด่าเราเหมือนเดิมอะไม่รู้ผมไม่ให้ค่ากับคนที่เขาไม่รักอะเพราะว่าต่อคือไม่ใช่มองว่าไม่ใช่ว่า สิ่งแต่ว่าผมก็จะพูดอย่างนี้นึงว่าถ้าสิ่งที่เขาพูดมามันถูกอะมันมีส่วนที่ถูกว่ามันคือความผิดของเราเราจะรับฟังแล้วเราจะแก้ไขแต่ในเรื่องของอารมณ์ emotional ของเขาอะผมจะรู้สึกว่า ผมไม่ให้ค่ามันเพราะว่าต่อให้เราดีแค่ไหนเขาก็ด่าเราเหมือนเดิม
อืม
อะไรอย่างนั้น
อ่ะเฟิร์นแล้วคะ
แล้วเฟิร์นล่ะรับมือยังไง
ค่ะ ก็หากพระพุทธเจ้าโดนนินทาฉันใดเราเป็นมนุษย์ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ <laughs> สา
อ่า
ธุ
สาธุค่ะ
ธรรมะสวัสดี
ใช่
ธรรมะสวัสดีนะ
ก็ เอาอย่างนี้อาชีพเราอะค่ะมันเป็นคนที่อยู่ข้างหน้ากล้องเนาะเป็นอยู่ที่อยู่หน้าสื่ออะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเป็นอาชีพที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอนะคะซึ่งมันก็จริงอย่างที่พี่ฟิล์มบอกเราก็มีความคิดคล้ายๆกันว่าคนที่เขาไม่ชอบเราอะค่ะต่อให้เราทำดีให้ตายยังไงอะเขาก็เฉยๆอยู่ดีแต่วันไหนที่เราพลาดหรือวันไหนที่เราทำไม่ถูกใจเขาเขาก็พร้อมที่จะเหยียบเราซ้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้น หลายๆครั้งที่เจออะไรที่มันมากระทบจิตใจหรือว่าทำร้ายจิตใจเราอะค่ะมันไม่ใช่ว่าโอ้โหเราแข็งแกร่งมากเราไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เราแค่ เลือกที่พยายามจะเข้าใจ มันนะคะแล้วก็แคร์คนที่รักเรามากกว่าแคร์แฟนคลับที่เขาคอยเป็นห่วงทนุถนอมเราอะเราให้ค่าคุณค่ากับคนที่รักเรามากกว่าคนที่จะมา ทำร้ายจิตใจเราค่ะไม่งั้นแฟนๆหนูคงเสียใจเนาะที่เขาพยายามมอบความรักให้เราขนาดนี้แต่เราเลือกที่จะแบบหยิบคำพูดแย่ๆมาทำร้ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
พอมีคนคิดลบแบบเนี้ยเราจะกล้ามี
ครับ
moment กับใหม่อีกไหมคะ
กล้าค่ะเพราะว่า
อ่า
moment ที่มันเกิดขึ้นของหนูกับพี่ใหม่อะค่ะคนที่แบบเป็นแฟนคลับชอบเราทั้งสองคนจริงๆอะเราไม่ได้มี moment อะไรที่มันแบบ ยัดเยียดหรือแบบมาตั้งใจจะมาทำให้มันเกิดแบบโอ้ฉันคือแบบมาจิ้นให้ฉันรักมันไม่ใช่อะค่ะคือส่วนตัวหนูกับพี่ใหม่อะเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันแล้วการที่หนูมีผู้จัดการเดียวกันอะมันทำให้เราทำงานใกล้กันสนิทกันแชร์กันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเห็นเฟิร์นอะอยู่กับพี่ใหม่อยู่บ่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะเฟิร์นว่า สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรอะค่ะมันมีทั้งคนที่ชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเราอยู่ดีอะนะคะแต่ว่าเฟิร์นว่าสิ่งที่เราแสดงออกไปอะแค่มันต้องอยู่ในขอบเขตที่เฟิร์นมองว่ามันไม่ไปทำร้ายใครมากกว่าแล้วถ้าสิ่งที่เราเป็นมันไม่ได้ทำร้ายใครอะเฟิร์นว่าก็อยู่ที่ว่าเขาอยากจะ
อืม
ชอบหรือแบบอยากจะตามหรือไม่ตามอะมันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
กลายเป็นว่าดารายุคเนี้ยต้องแบบ strong ใจต้อง strong มาก
มันต้อง strong เนาะการเป็นดารา
มันแปลกเนาะพี่การที่เราโดนกระทำเรากลับต้องเป็นคนแข็งแรงเอง
ๆเออ
มันเหมือนคนที่พยายามบอกว่าเป็นผู้หญิงอย่าแต่งตัวโป๊สิเดี๋ยวให้ระวังตัวแล้วเดี๋ยวคนจะมาทำร้ายเราทั้งที่จริงเราควรจะย้อนกลับไปว่า
ต้นเหตุ
เราผิดอะไรที่เรา
มันเราอาจจะทำไม่ถูกใจเราอาจจะผิดพลาดบ้างเพราะว่าหนูเชื่อว่าหนูเป็นมนุษย์อะวันหนึ่งหนูก็อาจจะล้มอาจจะบ้งอีกก็ได้หนูก็อาจจะโดนรถทัวร์มาจอดก็ได้หนูก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นไหมอะเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ทุกคนมันทำผิดพลาดกันได้อะค่ะแต่ว่าการที่เราทำผิดพลาดอะเราเรียนรู้แล้วเราไปต่อหรือเปล่า การที่เขาไม่ให้อภัยเราอะมันไม่สำคัญเท่าเราให้อภัยตัวเองแล้วเดินต่อหรือเปล่านะเฟิร์นว่าอันเนี้ยสำคัญแล้วสุดท้ายแล้วก็ อินเทอร์เน็ตก็ของใครของมันนะคะมันก็เลือกอยู่ว่าคุณอยากจะใช้อินเทอร์เน็ตแบบไหนแบบสร้างสรรค์แบบที่ดีเพื่อให้สังคมเรามันดีขึ้นน่ารักขึ้นหรือคุณอยากจะใช้มันเพื่อทำร้ายใครสักคนเพียงเพราะความสนุกความสะใจหรือความที่คุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะพูดมันบางคนอาจจะมาด้วยคำพูดที่ไม่หยาบคายแต่ตั้งใจทำร้ายมันก็มีอ่ะเหมือนคนที่เอา
ขึ้น สนุกสะใจ
ยาพิษเคลือบน้ำหวานเอาไว้อะค่ะ
จริงๆก็มีมุมคนที่เข้าใจเขาไม่ได้คิดอะไรที่ไม่ดีหรือลบอะไรเงี้ยเรารู้ส
ค่ะ
อยากขอบคุณพวกเขาไหม
ึกว่าแบบเอออยากขอบคุณเขายังไงบ้างเพราะคนที่เขาไม่ได้คิดลบก็มีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่หนูบอกไว้หนูรู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนอยู่เสมอแหละค่ะทางแฟนๆที่รักเราไม่จำเป็นจะต้องแบบชื่นชมเราตลอดเวลาหรอกค่ะถ้าเกิดว่าเฟิร์นทำอะไรไม่ดีหรืออะไรที่ทุกคนรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมเฟิร์นก็ยินดีรับฟังคำเตือนจากแฟนๆของเฟิร์นอยู่แล้วอะค่ะมันก็จะช่วยทำให้เราอะ เป็นคนที่อยู่หน้ากล้องที่ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือยินดีรับแบบทุกคอมเมนต์ในแง่ที่มันแบบดีๆอะนะคะก็อยากขอบคุณแฟนๆแหละค่ะก็ที่เข้าใจนะคะแล้วก็ให้กำลังใจ
ค่ะ อืม
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะ
เฟิร์นค่ะ
เก่งมาก